สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองนักเรียนชั้นป .3 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาในเรื่องของมาตรากอกา มาตรากอกาคืออะไรนะคะ เด็กๆเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะคำในมาตรากอกาก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระและวรรณยุกต์ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้นะคะ เช่น ตะไคร้ กระเพราวิริยะนะคะ หรืออารี คู่หู เด็กๆเห็นไหมคะ คำเหล่านี้ที่คุณครูยกตัวอย่างไปเนี่ย เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ ไม่ออกเสียงตัวสะกด เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่ามาตรากอกานะคะ เป็นอย่างไรนะคะ มีตัวอะไรบ้างเรียนมีคำอะไรบ้างที่นักเรียนจะต้องอ่านและก็เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เด็กๆ มาอ่านออกเสียงคำในมาตรากอกาตามคุณครูกันนะคะ Let's go หัวหน้า ท่าเรือ เผื่อแผ่ แม่น้ำ ตำหนิ วิเคราะห์ เสนาะ เพราะว่า กาเหว่า เกาหลี กรีฑา น่ากลัว หัวเข่า เต่าทะเล เจดีย์ ปีใหม่ ไฟไหม้ ไกวเปล ทะเลถลาย ไหว้ครู สะระแหน่ แก้ไข ใฝ่ใจ ไขว้เขว เป็นไงคะเด็กๆ อ่านกันได้ไหมเอ่ย ฝึกอ่านทุกวันนะคะ เดี๋ยวจะมีการบ้านให้นักเรียนฝึกอ่านลงคลิปด้วยนะคะ จากบทความที่คุณครูให้ไป แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย